แฮนาวแชมพูและ conditioner ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมยอดนิยมอันดับหนึ่งของ JKN High Shopping มีส่วนประกอบของ Tree Haros ให้ผมแข็งแรง พิเศษเพียง 749 บาท สั่งซื้อสินค้าโทร 02 123 4567
กลับเข้าสู่ความมันเต็ม max นะครับกับ Max มวยไทยแน่นอนครับ ตอนนี้มาถึงคู่ที่ 3 แล้วนะครับ รับรองว่าคู่นี้เดือดพิกัด 62 กิโลกรัมนะครับ เป็นการปะทะกันระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะครับ บอกเลยว่าห้ามกระพริบตานะครับ เริ่มกันนะครับ จากนักมวยมุมน้ำเงิน แน่นอนครับคนนี้จากฝรั่งเศสอายุของเขา 26 ปีนะครับ train อยู่ที่ลูกย่าโมยิม
And the fighter in the blue corner representing France, 26 years of age, training at Roop Yamo Gym. All right, ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, Yohan Broet. Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner, representing France and 26 years of age. And please welcome Yohan Bowen. ฝรั่งเศสไปแล้วเรามาดูจากฝั่งไทยกันบ้างดีกว่านะฮะนักชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากจังหวัดอุบลราชธานีอายุ
ครับ
29 ปี
ครับ
สังกัดค่ายศิษย์น้องเล็กจิม
And his opponent in the red corner, representing Thailand, from Ubon Ratchathani, 29 years of age. Ladies and gentlemen, he is training at Sit Nong Lek Gym, and if you are ready, put your hands together and welcome เพชรเม็ดใหม่ศิษย์น้องเล็ก Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner from Ubon Ratchathani, 29 years old, Please welcome เพชรเม็ดใหม่ศิษย์น้องเล็ก
และท่านผู้ชมครับและนี่คือคู่ที่ 3 ของรายการครับก่อนอื่นครับคู่ที่ 3 ของรายการสนับสนุนโดยแฮนนาวครับขอขอบคุณแฮนนาวแชมพูและ conditioner ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมสูตรดีท็อกหนังศีรษะและเส้นผมยอดนิยมอันดับหนึ่งของ JKN High Shopping สั่งซื้อสินค้าโทร 021234567 ครับและในคู่ที่ 3 นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างไทยกับฝรั่งเศสครับในพิกัด 62 กิโลกรัม มุมน้ำเงินกันก่อนเลยครับจากสังกัดค่ายมวยลูกยะโมนะครับโยฮันโบเอตครับนักชกชาวฝรั่งเศสในวัย 26 ปีสูง 169 เซนติเมตรมาประเดิมที่แม็กมวยไทยเป็นครั้งแรกครับ วันนี้เจอของหนักเลยครับเพราะว่าเจอกับทางด้านเพชรเม็ดใหม่ศิษย์น้องเล็กครับนายณัฐพลสายบัว มัจจุราชลุ่มน้ำมูลครับจากตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีในวัย 29 ปีครับส่วนสูง 167 เซนติเมตรใน 3 ฟอร์มหลังครับชนะถึง 2 แพ้เพียง 1 ครับ ไม่ว่าจะเป็นการชนะคะแนนวันมาริโอฮวนมาตินจากสเปนนะครับชนะยุทธนาฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตาโคและล่าสุดแพ้มงคลเพชรตาเต้วัสดุเมืองพลครับจากค่ายมวยศิษย์น้องเล็กที่จังหวัดชัยภูมิครับ
นั่นคือโปรไฟล์ของทั้งคู่นะครับ 68 เราได้ดูไปแล้ว 55 เราได้ดูไปแล้วนะครับมาดูคู่นี้ครับ 62 กิโลกรัมนะครับเพชรเม็ดใหม่ศิษย์น้องเล็ก มัจจุราชลำน้ำมูลนะครับจากเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนี่ยครับ คนที่ขึ้นไปบริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลนี่คืออดีตดาวดังเลยนะครับเดินชนเล็กมีณโยธินครับ กรรมการผู้ชี้ขาดคู่นี้ครับ
เป็น
ชัยนาทฐานวิเศษครับ
แน่นอนแล้วครับท่านผู้ชมครับ กรรมการก็เก่าครับนักมวยก็มุมแดงนี่อย่างเก่าเลยครับรูปร่างสรีระปาดหัวตัวเท่าครับพี่แจ๊ดครับ โอ้หล่อคมเข้มเลยครับนักชกจากทางด้านฝรั่งเศสครับโยฮัน
นั่นแหละครับมาประเดิมนะครับมาประเดิมสนามที่แม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาอย่างนี้ครับ คู่ที่ 3 ของการแข่งขันแล้วก็ของการถ่ายทอดสดนะครับคู่นี้ 68 กิโลกรัมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมการแข่งขันแล้วก็การถ่ายทอดสดได้ทางช่อง JKN ครับช่วงเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้ครับเราเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เลยครับ นี่คือหนึ่งคอนเทนต์กีฬาครับ ที่น่าสนใจนะครับ
แน่นอนครับท่านผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ JKN18 เอา เดินต่อแล้วครับ พยายามจะ ขู่ก่อนเจอขวาของทางด้านโยฮันครับเพชรเม็ดใหม่ ดูค่อนข้างเร็วครับ การยืนอ้าวเร็วใช่ไหมหั่นช่วงล่างก่อนเลยครับ ยืนด้วยปลายเท้าครับทางด้านโยฮัน ไล่ตอนเรื่อยๆครับ ขยับเข้ามาสับด้วยศอกซ้ายครับเพชรเม็ดใหม่ วงในโยฮันคว้าได้โอ้เป็นนักชกต่างชาติก็จริงครับพี่แจ๊ดแต่ว่าดูรอยสักไทยล้วนๆไทย 100% ครับอักขระเพียบ
นั่นแหละครับต้องมีใจรักจริงๆนะครับแทททูบนเรือนร่างครับ นี่ไม่ใช่เพ้นนะครับนี่สักเลยนะครับ สักเลยนะครับ ต้องใช้เวลานานขนาดไหนครับกว่าจะได้เท่านี้นะครับ เนี่ยครับทางด้านของโยฮันนะครับเพชรมันใหม่ก็คือรุ่งเรืองเล็กกอเกษานนท์แหละครับรายนี้ต้องบอกว่าแฟนแม็กมวยไทยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับ แฟน JKN18 เดี๋ยวรู้จักครับเดี๋ยวรู้จัก
ตอนก่อนแล้วครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเจอกับวันมาริโอมาแล้วนะครับชนะมาแล้วด้วยนะครับเพชรเม็ดใหม่ ดีดไปที่พับในไม่โดนสายสูงไม่โดนอีก ดึงแบบเหมือนเดอะแมทริกเลยครับขวาเติมเข้ามาเจอฮุกซ้ายสวนเลยครับ ไล่ตอนเรื่อยๆรอชัวร์ครับทางด้านเพชรเม็ดใหม่ถีบซ้ายนำมาเติมด้วยหมัดขวาสับด้วยศอกซ้ายโยฮันสับคืน วงในตีด้วยซ้ายครับ แยกครับแยก
มากรรมการชัยนาทฐานวิเศษนะครับกรรมการฝีมือดีอยู่แล้วนะครับ เอาละครับขวาเจอขวานะครับ น่าสนใจน่าติดตามอย่างยิ่งนะครับไม่ดูไม่ได้เลยครับ
มาอีกครั้งครับศอกขวาเสียบอีกทีเจอแข้งครับ โยฮัน โอ้คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับเจอกับมวยเก๋าๆมากประสบการณ์แบบนี้ครับ รอจังหวะขยับตอนตัดเวทีเจอขวาอีกครั้งแม่วัดกันที่จังหวะฝีมือและความรวดเร็วเลยครับคู่นี้ซ้ายยาวมาเกี่ยวได้ตัดเอาจนได้แหละครับ โอ้โหมา ไล่อีกทีครับหมดยกซะก่อนครับพักกันเดี๋ยวเดียวครับ กลับเข้าสู่ความมันกับแม็กมวยไทยทางช่อง JKN18 ครับและนี่คือ Tiger X Girl ครับน้องขนุนครับ มวยกำลังเดือดนั้นเอาความสวยความงามมาเบรกเอาไว้สักนิดครับ โยฮันโบรเอตครับจากฝรั่งเศส เจอกับทางด้านเพชรเม็ดใหม่ศิษย์น้องเล็กครับมัจจุราชลุ่มน้ำมูลครับ62 กิโลกรัม เก่าเหลือเกินครับเพชรเม็ดใหม่เป็นมวยที่ค่อนข้างชกด้วยยากครับ มาดูภาพช้ากันครับใน3นาทีแรกที่เกิดขึ้น เร็วนะครับทางด้านเจ้าโยฮันครับจิ้มลำตัวมาเนี่ยเพชรเม็ดใหม่รอสวนเลยครับ เข้าถึงยากครับพี่แจ๊ด นักชกต่างชาติเนี่ยยืนด้วยปลายเท้าซ้ายทีขวาทีหลบหลีกเก่งอะยกที่2ตามต่อครับ
น่าสนใจนะครับ แต่บอกว่า เนี่ยครับชาวต่างชาตินะครับนักมวยไทยชาวต่างชาติปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาไปเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมวยไทยครับ ที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยจากฝรั่งเศสก็ชองสตาร์โบสกี้นะครับราฟฟี่แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนเลยครับบนเวทีครับ ขวาเจอขวาครับ ผลงาน 20 ไฟที่ แม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาแห่งนี้ของทางด้านของเพชรเม็ดใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ผลงานค่อนข้างโดดเด่นแข้งซ้ายนำเข้าไป เกี่ยวได้ครับ ทางด้านของโยฮันนะครับดันออกไปแข้งซ้ายเนี่ยครับเกี่ยวได้ศอกขวามาโอ้โห
แม่โดนศอกขวาเข้าไปบริเวณขมับครับ โอ้หน้าตาเหวอออกเหมือนกันเลยครับเกี่ยวอีกทีล้วงลำตัว ไล่เข้ามาซ้ายเก็บได้ หลวงท้องแล้วเติมด้วยหมัดขวาครับโอ้เป็นฝ่ายบุกก่อนเลยครับทางด้านเพชรเม็ดใหม่ครับ ตอนเข้ามาถีบด้วยซ้ายนำ ขยับมาตบโอ้ยหมัดนึงอ้าวแต่โดนบวกเหมือนกันครับออกมาอีกแล้วครับ โอ้ทะเลอะทะล่าก็ไม่ได้ครับต้องดูตาม้าตาเรือสักนิดหนึ่งครับเพชรเม็ดใหม่ต้องระวังหมัดครับ
นั่นแหละครับอย่าประมาทการอย่าตกนะครับหน้าเชิดเป็นเรือประมงเข้าฝั่งนี้ไม่ได้เลยครับเอาละครับทางด้านของโยฮัน รอบวกรอสวนอยู่แล้วนะครับ ยกที่2ครับของคู่ที่3ของวันนี้ครับ เข้มข้นเร้าใจแล้วครับต้องบอกว่าถึงอาวุธแล้วนะครับถึงอาวุธของจริงแล้วครับดันออกไปศอกซ้ายดันดันครับเนี่ยครับแม่รอให้การ์ดตกเลยครับโอ้ยโดนแข้งซ้ายสุดเลยครับ
โอ้โห กาดมันเปิดครับกันบนเจอล่างครับเล่นลำตัวเลยครับซ้ายดีดเข้าไปบริเวณชายโครงโอ้สุดเลยครับเสียนับไปแล้วนะครับกรรมการใช้หน้าหาวิเศษนับไปเอาหนึ่งนับเนี่ยได้เสียเพียงแต้มเดียวเท่านั้นยังมีโอกาสอยู่ครับ ซ้ายมาอีกทีเจอศอกเอาโดนศอกกลับครับพี่แจ๊ด
นั่นแหละครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ หัวใจยังสู้อยู่ครับไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะนะครับเจ็บแค่ไหนก็ต้องเก็บไว้ในใจครับบนเวทีครับ ยิ่งอ่อนแอก็ยิ่งโดนรังแกแล้วครับเอาละครับเห็นช่องแล้วนะครับทางด้านของเพชรเม็ดใหม่ครับแต่ว่าจะปิดดิวปิดเกมนี้ได้หรือไม่ภายในยกนี้ครับ
โอ้กล่อมกล่อมเลยครับใช้แข้งมาไปยืนรับแข้งครับ ขวาบ้างรอเกี่ยวแบบนี้ยุ่งเลยครับ จิ้มลำตัว พยายามมาเป็นชุดเลยครับเพชรเม็ดใหม่ บวกอีกทีครับโยฮัน ศอกขวาของเพชรเม็ดใหม่ ดันมาวนออกขวาอีกที โอ้ตอนนี้เลือกเลยครับ พ่อหนุ่มช้ำเมืองเอาศอกกลับคืนไปบ้างครับทางด้านเพชรเม็ดใหม่ โยฮันต้องประคองแล้วปืนให้ได้ก่อนครับโดนจิ้มลำตัวเสียบด้วยขวาอีกครั้งแล้วสูดลงไปกรรมการนับอีกครั้งแหละครับ
นะครับนับที่2แล้วนะครับ ใช้หน้าฐานวิเศษนะครับบนเวทีครับ6แล้วครับ7ลุกไม่ลุกครับลุก เนี่ยครับโอ้โห ยอมใจเขาเลยครับหัวใจถือว่าสอบผ่านนะครับหมดยกพักแป๊บนึงครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับนี่คือ Tiger X Girl ครับน้องปอยครับ มีทั้งน้องขนุนและน้องปอยนะครับ ชูป้ายบอกยกเสียไป2นับเลยครับโยฮันโบรเอตครับ โอ้ไปรอเกี่ยวแข้งครับสุดท้ายโดนซ้ายหน้าของเจ้าเพชรเม็ดใหม่ ดีดสะล่วงไปก่อนเลยครับเสียไป1นับและตามด้วยชุดใหญ่ ยกที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ากอบโกยแต้มค่อนข้างดีเลยครับเพชรเม็ดใหม่เดี๋ยวดูภาพช้ากันครับ
ดูกันอีกครั้งนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าเนี่ยครับแข้งซ้ายหวดเข้าไปเต็มๆบริเวณหน้าท้องเนี่ยปั้งเข้าไปครับเต็มแข้งเลยครับสุดเลยครับ ทางด้านของโยฮันโบเอสนะครับแล้วหลังจากนั้นครับ เนี่ยครับจัดไปเลยครับชุดใหญ่ๆครับจัดเต็มเลยครับเล่นใหญ่ใส่เต็มเลยครับทางด้านของเพชรเม็ดใหม่ครับนั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าเดี๋ยวเรามาตามต่อครับยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครับ แม็กมวยไทยทางช่อง JKN18 ครับ
โอ้ก่อนอื่นต้องชื่นชมเลยครับพี่แจ๊คหัวจิตหัวใจของเจ้าโยฮันโบเอตครับ โอ้โดนไป2นับก็พยายามลุกขึ้นมาสู้ต่อแต่โอ้บังแข้งซ้ายนี่ไม่ถูกจริงครับเสียบด้วยซ้ายอีกครั้งครับ โอ้ยเห็นต้องบอกว่าเห็นจุดอ่อนครับขยี้ซะเลยครับเพชรเม็ดใหม่
เลือกแล้วนะครับเพชรเม็ดใหม่แข้งซ้ายครั้งหนึ่ง คืนด้วยขวาครับแต่ว่ายังไม่ยอมทิ้งตัวนะครับ โยฮันโบรเอ็ดนะครับเอาละครับโดนเข่าอีกแล้วครับเลือกแล้วครับ ศอกขวาใส่เข้าไปครับ อยากได้แบบไหนครับใส่เข้าไปครับทางด้านของเพชรเม็ดใหม่นะครับดัน เข่าซ้ายครับ ล็อกเอาไว้ครับกระชากมาเข่าซ้ายโอ้ยเนี่ยครับโอ้โหสุดอีกแล้วครับ ไม่ไหวครับ สุดท้ายกรรมการชัยนาทหารวิเศษตัดสินใจนะครับยุติการชกครับ โบกมือเรียบร้อยแล้วครับยุติการชกเรียบร้อยแล้วครับ ก็จับทางด้านของโยฮันโบรเอ็ดนะครับพ่ายน็อกให้กับเพชรเม็ดใหม่ไปในยกที่3เลยครับแต่ว่าเนี่ยครับยังพยักหน้าอยู่ครับ
โอ้โหนี่ครับ มันมีจุดเปลี่ยนที่ค่อนข้างสำคัญเลยครับในช่วงยกที่2ไปพลาดเสียนับก่อนครับแล้วพอเสียนับเนี่ย เสมือนบอกจุดอ่อนให้กับทางด้านเพชรเม็ดใหม่ได้เห็นครับและหลังจากนั้นเนี่ยยก ที่3ครับ เป็นนาทีปิดฉากเลยครับได้ไล่เข้ามาก่อนครับทางด้านเพชรเม็ดใหม่เสียบซ้ายเสียบขวา โอ้ประเคนนะครับชุดใหญ่ๆไฟกระพริบเสียบเข้ามาลากมาเลยครับพาทัวร์ครับแล้วเสียบอีกทีสุดท้ายช็อตนี้แหละครับปิดเกมครับเป็นทางด้านกรรมการชัยนาทหารวิเศษเนี่ยโบกมือยุติการชกเลยครับ
เนี่ยถือว่าทางด้านของเพชรเม็ดใหม่นั้นใจเย็นมากนะครับค่อยๆเลือกนะครับ ค่อยๆเลือกนะครับเนี่ยครับเป็นอีกช็อตหนึ่ง ภาพมุมสูงนะครับเห็นชัดเจนเลยครับ สุดขาเข่าเลยครับอ่ะ
เอาละครับ และตอนนี้เราไปฟังผลการตัดสินกันดีกว่า Ladies and gentlemen, after the three round of action and the winner by way of technical knockout, Red Corner เพชรเม็ดใหม่ศิษย์น้องเล็ก
นี่แหละครับเต็มพิกัดความมันเต็ม max จริงๆนะครับเท่ากับ3คู่นะฮะน็อกไปแล้ว2นะครับเดี๋ยวกลับมามันเต็ม max กันต่อนะครับกับแม็กซ์มวยไทยคู่ต่อไปไทยปะทะอิหร่านสักครู่เดียวกับแม็กซ์มวยไทย